สวัสดีค่ะ เอ แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพกันค่ะ โดยที่เราจะมีส่วนผสมแค่สามอย่างนะคะ ก็คือไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ เนยนะคะที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะทดสอบได้โดยการกดดูนะคะ เขาจะมีความนุ่มค่ะ เนยแค่หนึ่งก้อนเท่านั้นเองนะคะ หรือเพื่อนๆจะนำเนยไปเข้าไมโครเวฟก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ ผงสำเร็จรูปทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ วันนี้เอใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาเอาเนยที่ละลายแล้วนะคะ ใส่ลงไปในโถผสมค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเมื่อเขาอยู่ในอุณหภูมิห้องเขาจะมีความนิ่มๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนยหนึ่งก้อนนะคะ ก็จะประมาณหนึ่งร้อยสิบสามกรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใช้เครื่องตีนะคะ ให้เนยกับไข่ไก่เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องตีนะคะ สามารถใช้ตะกร้อสำหรับตีได้ค่ะ เดี๋ยวตีให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่เราตีส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงสำเร็จรูปคุกกี้ช็อกโกแลตชิพลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ จนส่วนผสมนะคะเข้ากันนะคะ ตัวเนื้อของคุกกี้นะคะ เขาจะไม่เหลวนะเพื่อนๆ เขาจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขูดเอ่อออกจากเครื่องตีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเอาเข้าเตาอบกันจ้ะ ในการอบคุกกี้นะคะ เอจะใช้กระดาษสำหรับเบกกิ้งนะคะ หรือกระดาษสำหรับอบขนมมาปูพื้นลงไปก่อนนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาปั้นก้อนคุกกี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ตัวกดคุกกี้ก็ได้นะ แต่ว่าคุกกี้เนี่ยเราทำทานเองนะคะ เราก็ปั้นเป็นก้อนๆ ขนาดพอสมควรนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่สวยนะเพื่อนๆ พอเวลาเอาไปอบแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะแบนออกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นกลมๆสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคุกกี้นะคะ เข้าอบที่อุณหภูมิ สามร้อยยี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ เป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีค่ะ ตอนนี้คุกกี้ของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะเพื่อนๆ สังเกตดูได้นะคะว่าข้างล่างเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ตอนนี้คุกกี้สุกแล้วเราจะทิ้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วเราค่อยเอาคุกกี้ไปเก็บเข้าในภาชนะค่ะ สาเหตุที่เราทิ้งคุกกี้ให้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าคุกกี้ยังร้อนๆอยู่นะ เอ่อ แล้วเราเอาไปเก็บใส่ภาชนะแบบนี้ ตัวคุกกี้มันจะติดกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ